เฮ้ยเป็นไงวะเฮ้ยหมานบ่เฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่อู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่เดี๋ยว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 
บ่เป็นไหนเป็นไหนตัวน้อยหรือตัวใหญ่ ใส่ไหนไหนดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ดูใส่ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจกเหนียวมันกัน
ฮะ
เดี๋ยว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 กำลังเอา ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์ให้
เดี๋ยวดูดูดูใส่ดิ
เดี๋ยวโชว์ให้เดี๋ยวโชว์ให้
ดูดิ
เดี๋ยวโชว์
โอ้ไหนดูดูดูขึ้นมาดูดิ
เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์
โอ้โห
โอ้โอเคเลยพี่น้องไข่เต็มท้องเลยป่ะ
ปืด
ปลาจีนครับปลาจีน
ปลาอะไรวะเนี่ย
โอ้ไข่ไหม
โอ้ ดูหน่อยดูหน่อย
ครับมัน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 
เอ้ ย สุดยอดแล้ว
โอ้ผมเรียกเอาไปเฮ็ดส้มเราจะทำส้ม
โอ้
เอาไปทำส้ม
โห ตัวนี้ สุดๆ
โอ้ผมครับ โอ้ยพี่น้อง
โอ้
มันมันมัน
โอ้ ไปแล้วครับไปแล้วครับพี่น้อง
เละอีกเลย
อืม
โอ้ไข่เต็มท้องเลยวะ
สุดยอดสุดยอด
เอาอีกเดี๋ยวเดี๋ยว
มันต้องมีอีกมันต้องมีอีก อืม
งุ้มกันพี่น้องงุ้ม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 
อืม หาอยู่หากิน